งินทำบุญก่อนที่จะพบว่าไปทิ้งไว้ท้ายวัดในสภาพที่
นั่งนั่ง นั่ง เอ๋ว่าไงคะ
ถูกงัดออกและเงินบริจาคหายไป พระมหาเกียรติศักดิ์กิตติสุทโธเจ้าอาวาสวัดทิพไทยธารารามบอกว่า
หนูนั่งได้แล้ว
เมื่อช่วงกลางดึกคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่าในวัดแต่ก็ไม่ได้ลงมาดูเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายพอตอนเช้าให้พระลูกวัดออกไปดูก็พบว่าตู้บริจาคหายไปแล้ว
อิงฟ้า อิงฟ้าลูก นั่งให้อยู่นะลูกนั่งนานๆนะลูก ว่าไง
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีคนร้ายมาขโมยไปครับ
หืม ว่าไงลูก
ก่อนที่จะเปลี่ยนวงจรปิดนี่ คราวเดียวสามลูกคืนแรกลูกหนึ่ง
นั่งได้นานนังเลย
ครับก็คืนที่สี่คืนที่ห้านี่สองลูกเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไม่เสียสตังค์นะ
<coughs> ว่าไง
เพราะว่า
ว่าไงลูกอ๋อเก่งเก่ง
จำพวกแบงค์พวกอะไรเนี่ยเก็บออกไปอาจจะเห็น
หนูเก่งเก่งน้องอิงฟ้าเก่งเก่ง
ไม่เกินสี่ห้าร้อย
เจ้าอาวาสบอกว่าเงินบริจาคที่ถูกขโมยไปไม่เสียดายเพราะจำนวนเงินเนี่ยไม่มาก แต่ที่เสียดายก็คือตู้รับบริจาคที่ถูกโจรทำลายไปหลายครั้งครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วนะครับแม้ว่าทางวัดจะหามาตรการป้องกันตู้บริจาคเป็นอย่างดี ทั้งเปลี่ยนจากตู้ไม้เป็นตู้เหล็ก แล้วก็มีกรงเหล็กครอบอีกครั้งอีกชั้นหนึ่งก็ไม่สามารถยับยั้งโจรใจบาป